รักนักฟังที่เคารพ วันนี้ วันศุกร์
โอ้
วันศุกร์ที่เท่าไหร่ศุกร์ที่ยี่สิบ
เพราะว่าตรงไหนลึกมาก
สิงหาคมดูดูรอรถ สองห้าหกสามครับฝนตกมาประมาณ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงประมาณครึ่งชั่วโมง หนักทีเดียวดูดูรอรถดูรอรถโอ้รอรถครับโอ้ สนุกสนาน วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง <laughs> ไปซื้อกระทง ซื้อกระทงมาลอย ตรงนี้ก็ ถนนรัตการ อยู่ระหว่างตลาดสดหาดใหญ่กับโรงพยาบาลหาดใหญ่ น้ำก็จะอยู่ที่ ตอนนี้มีการลอยกระทงแล้วครับ ลอยกระทงเป็นการทิ้งขยะรู้ไหมนิสัยไม่ดี
พ่อพ่อพ่อ ต้องตัว
โอ้ดูล้อรถดูล้อรถอ้าวเฮ้ยอะไรมาเกาะโอ้โหมากับน้ำท่วมเฮ้ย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  มากับน้ำท่วมเจ้าปีเตอร์ ปีเตอร์มากับน้ำท่วมสองตัว
พ่อไปนู่นแล้ว
ไหน โอ
เห้มือนทะเลเลยแบบคืนอ่ะเหมือนทะเลเลย
ยดูล้อรถดูล้อรถ ดูล้อรถดูล้อรถ
เหมือนทะเลเลย
เอ เอาละครับ เมื่อน้ำท่วม เราจะสั่งแพนด้า <laughs> เราจะสั่งแกร็บ สั่งแกร็บกับสั่งแพนด้า <laughs> เราจะมาดูกัน
เออแต่กี้ไม่เก็บลุยอยู่ตรงนั้น
ว่ามีแกร็บกับแพนด้าส่งอาหารหรือเปล่า โอ้ดูรถลูกชิ้น โอ้ my god โอ้จอดมันยอดมาก โอเคพักก่อนพักก่อน